พ่อลุง
บ่แม่นความเจ้า
เพิ่นว่ามาเอาเลขอย่าโสกันเด้อ
ก็เอาเธอละคนเนาะ
เออเพิ่นว่า
โอ้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ไปโสกันสู้บ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้
เอาดีแล้วล่ะสันพี่น้อง เฮาต้องเอาแบบเงียบๆคันมาหลายคนมันสิบ่ถูก
มื้อนี้เพิ่นให้ข้อยมาขอน้อยเด้มื้อนี้เพราะว่าข้อยได้น้อยสองมื้อติดต่อกัน
ผู้ใดให้มาขอเพิ่นบ่
อันคุณเด้
โอ้ติ
เพราะว่าข้อยให้เขาเจ้าไปพุ่นสองมื้อ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวไอ้เขียวเจ้าก็ให้ข้อยเอาไม้แหน่บ่ได้ยิน
โอ้ยสิเที่ยวอิหยังกันไปซื้อใช่ไหมห้าน้อย905 9อ่อน509มันก็ออกยามมื้อแลง
บ่
เออข้อยซื้อแต่รอบปกติมันไปออกรอบพิเศษ
อืม
ข้อย <laughs> ป๊าดมาแม่นคักแท้จังวะเพิ่นให้ฮานอยว่ะ
อืม
มื้อนี้ผู้ใดอยากน้อยเนาะมื้อนี้ บ่ได้อันว่า จุดขอนำเพิ่นเลยเด้ธูปข้อยก็หาบ่เห็น ไปกันนะ
ไอ้เขียวก็ฮู้ฮู้พี่น้องพุ่นน่ะบอกให้นั่งไสนอนไสก็ได้จับเลขให้แหน่เด้อโบเนาะไอ้เขียว
บ่ได้ให้จับโดนแล้วข้อยบ่มีเวลาให้มันจับ
เอาเดี๋ยวอันตอนนี้เอาเอ้ยเขียวคันสิเอาห้าน้อยก็เอาก่อนสิเอาเท้าความเว้าสู่ผู้ชมฟังจักเล็กจักน้อยแหน่ว่า
มื้อนี้เนาะ อ้อ บ่มื้อนี้
เจ้าถึงจักงวดแล้วกับเพิ่นนี่
อันเลขฮานอยนี่บ่คือเลขใหญ่
เลขห้าน้อย
เลขฮานอยนั่น มื้อนั้นมาเอาอยู่นี่แล้วได้508ก็ได้ซื้อมันก็ได้ออก808มันยามมื้อคืนมาฝันว่า สุพากันเฮวอิหยังกัน แล้วเพิ่นก็บอกว่า509มันก็มาออกน้อย
ค่ะ ค่ะ
409แต่ว่าออกปกติออกพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วก็พิเศษมันออกพิเศษข้อยซื้อถิ้มไว้แต่ปกติ
อื
เดี๋ยวมันค่อยถูกอยู่ยังวะ
ม บ่
เพิ่นคือบอกแม่นคักแท้จั่งใดอีเล่มันสิฮ้องคักฮ้องแหน่บ่ มันเห็นข้อยมาจั่งหั้น
มื้อนั้นเราเห็นกันเนาะ170เนาะเขียวเนาะ มื้อนั้นข้อยก็เห็นได้80นั่นมื้อ
มื้อนี้สิเอาอิหยังน้อให้มันได้น้อยสิเอาหยังเอามาให้เพิ่นฮึ
มื้อนี้
มื้อนั้นข้อย
ขออันน้อย
มื้อนั้นข้อยขอน้อยน้ำเก้าขวดข้อยได้เอามาให้เพิ่นแล้วก็ถูกต่อเลยสองมื้อเออ
บ่ โอ้ติ
น้ำแดงเก้าขวดข้อยมาไหว้แล้ว ข้อยก็ยังมาคืนได้ข้อยก็มาไหว้ยามมื้อเช้าต่องวดเลยต่อมื้อ
ค่ะ
แต่ว่าอั่นอย่ายามเด้อว่าซั่นว่าบ่แหล้วเราบ่ได้ซื้อหลายเนาะเราซื้อเล่นๆเสี่ยงโชคลองเบิ่งซื่อๆดอก
เจ้าหาไฟแช็กบ่เอ่ยบ่เห็นเนาะ โอ้นี่นะ
นี่ทุกข่อยมาไหว้ยายดาวเลาไหว้น้ำเปล่าเก้าขวดข้อยไหว้น้ำแดงเก้าขวด
บ่เพิ่นก็ถือกันบ่
ถูกตัวเขามาบอกแม่ป้าก็ถูก
ดาว โอ้ถือหมดทุกคนเลยติ
ถูกหมดทุกคน
ถือคนละเท่าใดนี่
ถูกคนละ5 บาท
เออ
คนละ 490บ่ยคันซื้อหลายก็สิได้อยู่น่ะมัน
5 บาทก็พอแล้วเนาะเอ้ยเนาะ เราบ่มีทุนหลายคือเขาเนาะ
บ่ได้ซื้อให้หลานกิน
พอได้ร้านกินซ้ำนี่ก็คันถือคู่มือก็โอเคเด้อเนาะเอ้ย
ว้ายมื้อนั้นก็
ไปค้นมันขี้ดินในเมื่อยกว่านี้คนอิฐ
คนดีดตัวกลับไป ถ้าเรารับเงินอยู่
ฮะ
บ่ได้อันเอาจั่งซี้ซะหั้นได้น้อยอันมื้อนี้สิเอาเทียนใหญ่สองอันนี่เนาะเจ๊ตัง
แม่นๆ
เดี๋ยวเราต้องมีแนวขอเราต้องมีแนวขอนำเพิ่นเด้
เพิ่นอยากได้เทียนใหญ่บ่ฮึอิหยังเราก็บอก
โอ๊ยมันคือบ่ได้คือ
มันร้อนเด้อจั่งซั้น
ว้ายมาล่ม เอา
บ่ได้บ่ได้เอ้ย
จุดเทียนเท่ากัน
มันบ่ได้ มันต้องหาอัน
น้องก็อยากน้ำเด้เนาะ
เฮ็ดคืออัน
เพิ่นบอกฮอดว่าอย่าโซกันเห็นบ่
ต้องค่อยๆเพิ่นบ่ให้โซบ่
เออ
ผู้ใดเห็นแล้วก็แล้วเนาะ
เออบ่เห็น
โอ้บ่แม่นคือคันเราเห็นแล้วก็เราออกมาซะก่อนจั่งมาโซข้างนอก
เฮาจั่งมาโซกัน
สาธุเด้อปู่
เด้ ผู้เพิ่นเคยได้
แฟนคลับก็บอกว่าบ่ให้โซพี่น้อง
บ่ตั้งไกลโพด
เพิ่นยังบ่ขอ ค่ะ
สิได้มาเฮบ่มื้อนี้เด้อปู่เอ้ยเฮยามมื้อแลงมันสิได้มีเงินเก็บไว้เนาะว่าถึงว่าแล้วสิได้มีเงินมาสมทบกับคุณเลเพิ่นคันน้อยก็ได้คือเก่าใหญ่ก็ได้คือเก่า
อืมแม่น แม่น แม่น เอามาร่วมสมทบ
ได้น้อยได้หลายก็
ถูกน้อยก็น้อย
พื้นเลยเฮา
ถูกน้อยก็ได้น้อยเออ
สะสมไว้ก่อน
แม่น
ถูกหลายก็ได้หลาย
สะสมไว้ก่อนเนาะ
แม่นแม่น
สะสมไว้ก่อนเนาะเธอเนาะ
เออ แต่เที่ยเดียวเลย
เป็นตาได้เอากระปุกออมสินมาตั้งไว้นี่
เอาพื้นเที่ยเดียว <laughs> ก็สิ <laughs> อิ๊ว
บ่สิหยอด
เพิ่นให้ถูกมาหลายเทื่อแล้วเนาะ ฮานอยก็ถูกดีดีแหม
สองเทื่อพู้นแหล้วถ้าแม่นเขาซื้อเขาบ่ซื้อซื่อๆ
จำบ่อยู่ซื่อๆมื้อนั้น
อืมเอา
สาธุมื้อนี้ข้อยก็สิมาสมทบกับคุณเด้อันนี้หั้นปัดตั้งหิตั้งหากค่าอยากได้มาอั่น คือเพิ่นอยากกินน้ำเขียวอีกบ่น้ำแดงอีกบ่คือในความรู้สึกคือซั้นเอ้าสาธุ
อืม
ก็สิคือเก่านั่นล่ะเอ้า
เอามาเบิดนั่นล่ะมาถวายเรื่อยๆคือเก่าอืม
เอามาถวายคือเก่าเรื่อยๆคือเก่าล่ะแต่ว่าหั้นเก็บออกนำ
อืม
ค่ะ
สาธุเด้อมื้อนี้ซะนะเจ้มาดามอยู่ไสล่ะ มาดามอันดาวแหม
อันเพิ่นไปเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องบ่ทำงาน
เพราะว่าอั่นเพิ่นก็เบิ่งนำกันมื้อนั้น
อืมเห็นอยู่บ่
ข้อยมาบอกเลาสองมื้อพู้นเด้อเลาสิ
สงสัยมื้อนี้เลาให้เจ้าเบิ่งเลาบ่อยู่
มา
เพราะว่าข่อยน่ะถ้าเอาเลขใหญ่
เอาเลาไปไกลอยู่บ่
คือหันมา
ไปเขียวสิขอเลขเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้มื้อนี้สิขอเลขฮานอยบ่เอื้อย
ยายดาว
ขอฮานอยก่อนมื้อนี้เอา
เพราะว่ามันมักยายดาวมันมัก
ไปหาทุนไปซื้อเลขใหญ่ก่อน
กับไอ้เขียว
<laughs>
เลขใหญ่ฝันดีแล้ว
เลขใหญ่ฝันดีแล้วบ่
ได้ 6151 บ่เอื้อย
เลขใหญ่ได้แล้ว
แม่นบ่ได้เอามาซื้อเลขอันฮานอยเด้เลขใหญ่ก็คือเลขใหญ่
เลข
คนละเลขเนาะ
แม่นค่ะ อันใดล่ะเจ๊ตัง เบิ่งนำกันเห็นนำกันเด้อ
มันพากันเบิ่งเอา
แม่นอยู่บ่เห็นอยู่
จักเป็นอิหยังเนี่ย35
พี่น้องเจ๊ตังบ่เว้าเด้อแต่ว่าชี้ให้เบิ่ง เดี๋ยวขยายกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะ
คือ 355เพิ่นอีตนกู <laughs> ขายบักถั่วได้90ผู้ขาซื้อเลขเบิด120เพิ่นให้ถูก
มักเลขหลายพี่น้องซื้อเลขหลายก็ขายบักทั่วเลย ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
ขอฮานอยเพิ่นบอกเพิ่นว่าสิได้มีทุนซื้อเลขใหญ่นำ เราบ่มีทุนเนาะ กูไปเซ็นเขาก็บ่ให้กูเซ็น
บ่เซ็นล่ะคันสดมันจั่งถูก
นี่ไต่หยาบหยาบอยู่มาเบิ่งนี่เอามาถ่ายเขาเจ้าเบิ่งแหน่เพิ่นขึ้นไป
เพิ่นอุ่น เห็นอยู่
ปาดไปตั้งมาขึ้นกัน
เห็นอยู่เพิ่นเห็นอยู่เดี๋ยวเพิ่นส่องเลขสักก่อนท่านผู้ชมส่องเอาเด้อค่ะเด้อ
ส่องเลขนำกันเด้อมื้อนี้ขอปู่เพิ่นแล้วมื้อนี้หาได้มาสมทบปูพื้นนำเพิ่นเอาจั่งซี้มีทุนซื้อเลขใหญ่ก็พอล่ะว่า
แต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นเลขใหญ่เนาะเอ้ยเนาะ
บ่ขอฮานอยเพิ่นให้เด้บ่ได้ไปแย่ไข่มดแดงเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลิโตนชาติผู้ข้านี่เด้อ
จนว่าไปหาไอ้เขียวเนาะป๊าด
มีแต่เสียงบ่เห็นโต
เพิ่นสิรีโตน ถือกันกับเพิ่นแล้วเจ้า
บ่สองเนาะเธอเนาะ
ยายดาวมาแม่ เจ้าแค้นห้าน้อยนำ
เท่าใด
353 35 2 5อิหยังนี่เจ๊ตัง83บ่นี่
ไม่
อ๋อคล้ายๆอยู่แต่ว่าข้อยเห็นแรกๆมัน
เมียไปเหยียบ
เออก็ 3553เห็นนำกัน
3553 บัดนี้มันลึบไปอีกแล้วเด้บัดนี้
ไปตัวใด
เจ้ามาเอา
เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างบ่
บ่รู้แล้ว
เจ้าไปเบิ่งนำมัน
ก็เมื่อกี้มันลึบไปแล้วแต่ว่าชุดแรกมันจะ
บ่ทันเอารูปเดะนี่
สิเติมคิวมัน
บ่แม่นที่แรกบ่ทันได้รูปนั่น3553น่ะเห็นชัดเนาะเอ้ยเนาะ
เอาได้แล้วเออ
เอารอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเอ้ยเนาะ
เจ้าเคยได้นำเพิ่น
3553เดี๋ยวบัดที
เดี๋ยวถ้าเบิ่งซะก่อน
ถ้าเบิ่งเราก็ให้คุณนายเบิ่งก่อนเห็นตัวเดียวกันเนาะเจ๊ตัง
คันรูปเนี่ยข้อยบ่เห็นเว้าซื่อๆซะเจ๊ตังบ่เห็นเวลารูปแต่ว่าซีดแป้งน่ะเห็นเลยเอาอีหลีเห็นจั่งซี้เลยเอาจั่งซี้ตลอด
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ก็มื้อนั้นก็ซิดแป้งล่ะก็ได้จั่งซี้ล่ะ508หรือ 528 ซี้เด้
คันรูปนี่ข้อยบ่เคยเห็นเด้
เขามาเอาอยู่จอมพี่ก็เห็นหม้องเก่าพอลุงว่ามันสิถูกเลขว่าซั้น
ฮะ บ่
ก็ได้นั่นได้
เอาว่าเป็นปวกอ้น
อ้นอยู่แม่
ตัว
แม่น
เอาโบตัง
เพิ่นก็อ้นขึ้นแล้วนี่เด้
ไปแย่งให้
เพิ่นอ้นขึ้นแล้วนี่ เอ้าข่อยนี่คือเลขใหญ่แล้วใจข่อยตั้งมั่นถือมั่นแล้ว สองคนนี่
อืม
สองคนนี่ถือนำเพิ่นห้าน้อย
เอาเหมือนเจ๊ตังเลขมาเอาสีเอาเนื้อสีเลยแนวสี
เอาตัวพุ่นมาจากยาวหางยาวๆเออ
แนวสีสีเด้ออัน
เอาหางแดงสีมันจังเห็นไอ้เขียว
เลข3แม่นเนาะ
แม่น
3ใหญ่ใหญ่
โอ้ยแรกๆเราก็เห็นอันนี้แหละไอ้เขียว
เออแต่ว่ามันสิ3หยังปู่เอ้ยอันบอกชัดๆเด้อ3ก็ได้
ค่ะโอ้ยจังไดก็หาแม่เอ้ยมาเฮ็ดคือเก่าเบิ่งพี่น้องค่ะบ่ได้สู้กันแฮงดอกขอเพิ่นแล้วนี่นะอันนี้ก็หาคือเก่าเนาะแต่ว่าบ่
3 เต็มโพนอยู่บัด
อันนี้ก็สัตว์สาม
3
อันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้า
เลข3ตัว053บ่เห็นบ่
พิจารณาเด้อท่านผู้ชม
เห็นหาตัวเดียว
เพราะว่า
บัดเราเห็นเลข3เนาะ
ปู่พญานาคเพิ่นให้ฮานอยนี่เขา
เห็นหาตัวเดียว
เข้า
แทบทุกมื้อเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเลขฮานอยเด้อค่ะท่านผู้ชม
75ตัวเดียว
ฮะ
75ตัวเดียว
75
75ตัวเดียว
โอ้เห็นหาตัวเดียว สามสัตว์ถ้าได้นี่เลขสามนี่นะ อันนี้ก็เห็นหาคือเก่าเนาะเขียวเนาะ
75ตัวเดียว
เอาจะว่าจะบ่
แม่นมันนี่มันเป็น58 358บ่3553เลขสามตัว835บ่วะ
จังว่าเห็นหาตัวเดียวเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิเตรียมให้
ข่อยว่าชัด
เออเดี๋ยวฉันสิบ่ซื้อหลายดอกก็สิซื้อจักอันร้อยเดียว
หลายตัวกลับไปกลับมาบ่ ร้อยเดียวนี่
ร้อยเงิน
บ่
คูณพร้อม
แต่ละ5 บาททั้งเช้าทั้งแลง
เทิงคูณอีกเด้บาดที่นี่เนาะเทิงคูณอีกบาดที่มันได้หลายพร้อมเด้ทั้งแบบว่ามัน
ฮะ
ถ้าซื้อฮานอยมันก็ต้องซื้อสองรอบเห็นบ่เฮาซื้อสองรอบคือกันเฮาได้เด้นั่น9009เฮาบ่ซื้อ
อิหยังว่าเขาเอิ้นว่าอิหยัง
เจ้าได้เฮ็ดซื้อรอบเดียวมันต้อง
ซื่อ
แม่น
เล่น
ซื้อรอบเดียว
คักแม่นแน่เด้ยายดาว
คือว่าเฮ็ดซะสามรอบโลด
บัดทีนี้ ตอนแรกเฮาเห็นบ่งวดที่เฮาถูกเฮาซื้อทั้งสองรอบเด้นั่น
สิได้
เออที่มันถูก5บาทน่ะ
เกียบมันถูกสองเด้งพร้อมเด้อ
เจ๊ตังว่ามักสามรอบเด้อมาเล่นรอบ
เกียบมันเพิ่นมันให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะเล่
อันนี้หมู่เจ้าขอเทิงฮานอยเทิงลาวบ่ลาวขอแล้วบ่
บ่ บ่ขอแต่ฮานอย
มื้อนี้ลาวอยู่ไสมื้อนี้วันศุกร์
เพิ่นเข้าไปเบิ่งแนวทางอีก
ศุกร์แล้วจันทร์พุธศุกร์ลาวออก
เอ๊ะลืมว่าก็ได้ <laughs> มื้อนี้วันศุกร์เนาะ
ก็สิว่า35มันก็มื้อนั้นมันออกหยังบ่ลาว
มันออกอิหยัง
มันออก81คือ31 381
จันทร์พุธศุกร์เนาะ
กับ55
ลืมพี่น้อง
นี่เนาะ
ฉันเข้าไปเบิ่ง
โอ้เลขใหญ่ไอ้เขียวข้อยเห็น15เขียว
คืออิหยัง
เลขใหญ่เจ้าข้อยก็เห็นได้15
ลาวออกหยังบ่ลืมมันบ่ได้ซื้อเลยบ่ซื้อ
แม่มันเคยออก 23บ่ฮานอย
แม่เมื่อนั้นลาวมันอีหยังก่อฮะแม่ฮะ ลาวแม่เจ้าได้เขียนไว้บ่
เขียนไว้อยู่
เออตัวใด
แต่ว่าข้อยเห็น528นี่แล้วก็ขอรูปเบิ่งก่อนคือบ่เห็นจักเทื่อ
แปดอีหยัง 831
หารูปบ่นี่
เออ5831มันออกลาวแม่เจ้าเก่งกันน่ะเจ้าเก่ง58กับ31กันน่ะ
58กับ31มันจะออกข่อยซื้อ4114นั่น
เลข5คืองามแท้
เป็นอีหยัง
ใส่ บ่เห็นไอ้เขียวข้อย
ไอ้เหี้ยไปเกี่ยวหยังกับเขียวเนาะ อย่าไปตีใส่ทะเลหลาย
เฮ้ยอย่าว่าเด้อหมู่เจ้าเห็น35เป็นฮอดลาวก็ได้เด้อ
บ่
ลาวมันออก 58331
ข่อยซื้อ 4114มันมาออก 3113
ข้างบน58 ข้างล่าง831
อืม
ลาว โอ้ยแต่หมู่เจ้าเห็นซะ
จ้าเนาะ
นี่
เป็นจั่งใด
ซื้อ 4114มันมาออก31ของดีนี่ แม่นไปก็เห็น85ว่ะ
ข่อยบ่เห็นข่อย
หาน้อยเขียวคือได้ก็เพิ่น
1
เจ้าพากันซื้อเด้อ
3หยังวะ กูขอสามตัวนี่ มันคือเป็นแวบไปมันคือเป็นแวบไปแวบมา
เอ ลูกหลานเขาคนมาขอฮานอย มาขอฮานอยหาลาวเด้อปู่เด
อัน รูปนี่ขอลาวตัวใดเขีย้ว
อ
ขอฮานอยขอสามตัว เลขคือมันบ่อยู่คือยังมันปิ่นไปคือยังเลขอันนั้นแบบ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 อยู่
นั่นแหละหมู่เจ้าสิได้ซื้ออันนั้นอันปิ้นไปปิ้นมาซื้อเบ็ดซื้อได้อยู่ เออว่าจั่งใด หมายถึงว่าซื้อกันแหม
กันมากันมา
แม่น
ดาวเห็นบ่
เห็นเลข5กับเลข8
เห็นเลข5กับเลข8
เลข5มันงามคักแท้เนาะ
คนแนมไปเลข5ก็ชัดอยู่เด้เขียวเจ้าลูกนั่น
เห็นเลข5กับเลข8
เจ้าพากันซื้อฮานอย เดี๋ยวให้เขียวเพิ่นเบิ่งคักๆเพิ่น
เดี๋ยวเบิ่งอีกจักรอบก่อนเนาะเพราะว่ามันเป็น3ตัวเลยว่าหั่นเห็น3ตัวเลยเด้แต่ว่าเดี๋ยวสิลองเบิ่งอีกก่อน
เก่งเบิ่งแน่นะแม่
เจ้าเห็น3ตัวติ
แม่นเดี๋ยวสิบอกดอก
เก่งโลดเก่งโลด เก่งโลดค่ามันเข้าเห็นบ่เจ้า
เก่า
มันเข้าอยู่
สู่เพิ่นก็สิได้แพ้เพิ่นแพ้
9009ที่เจ้าเก่งน่ะเห็นบ่มันเข้าเลยนะ ไปให้ซื้อตลอดนั่นให้ซื้อด้วยน่ะ
เอาให้มันชัดๆเด้อลูกหลานสิเอา3ตัวเด้อบัดทีนี้ โอ้ยดูไปใส่ก็หาตัวเก่าเด้
53บ่
เออ
เจ้าของบ่ซื้อก็มาลุ้นนำเขาเด้อ
โอ้
เป็นกำลังใจให้เจ้า
ข้อยเห็นว่าลูกไปไว้นี่เห็นตัวเก่าอะว่าหันเห็น158มันคือเป็น153 8กับ3ตัวเดียวกันเนาะ
อืม
เจ้าว่าบ่
ค่ะ
4
เอา นี่ก็3คือกันนี่ นี่5อันนี้1คือ7เนาะนี่คือ3
11153คือ7
แม่นบ่
มันคือว่า1เลยอะ เขียนเลยก็ได้
141ก็ยังว่าสิซื้อ41
ค่อยเขียนดิ
โอ้ย
อันนี้เพิ่นคำนวณบ่
ต้น
ตัวมันออก
ของเจ๊ตังบ่
สิซื้อ41 4
เขารับโทรศัพท์แนวเลย
31
อีแม่จังได๋ก็3คือเก่าเอามาเบิ่งอีกคือเก่า
ฮัลโหล
ใส่เดี๋ยวนี้เธอเห็นอยู่ใส่ใส่เธอเบิ่งอยู่ใส่
ที่แรกซุเฮาเห็นอยู่พี่ตั้งแต่รูปที่แรกบัดนี้มันมาเป็นเลขนี่เลข3เห็นบ่นี่นี่
เวลาปูเอ้ย
นี่3เห็นบ่นี่
จะโชค
พี่5อยู่พี่
3ชัดเลย
เพิ่นสิพากัน
653
ลูกหลานมาหอมาหามาขอบารมีเพิ่งบารมี
เป็นบารมีเด้อลูกหลานสิได้มีทุนซื้อ
มีทุนไปต่อไทยตัวปู่เอ้ย ดอกแก้วมัน
โอ้ย
ดอกเงินดอกทองมันนั่นเด้อมันจำเป็น
7
นี่ก็ ขอรหัสว่าติ
353ว่า
ขอรหัส
กูบ่เข้าใจตัวนี้ก็คักก็แน่แต่ว่า ที่นี่เรียกมาเบิ่ง คนให้ทั้งสองตัวสามตัวเลยเด้บัดที่นี่ เอ้านี่ล่ะสองตัวล่างเขาคิดว่า พี่มาเบิ่งของเทิงเพียงงามคักล่ะมาเบิ่งเลขสามตัวเลย
เห็น
478
เสือหมามั้ง
มาเบิ่งเด้478เต็มๆเลยเต็มจอเลย
ฉันตาบ่เห็น
นี่พี่มาเบิ่งในกล้องพี่478นั่น
เฮ้ยอีด่างมึงเบิ่งน้ำมัน เลขเฮ็ดมึงถือ เบิ่งค่ากับถือ
มันมาขยับบ่ได้ มาเบิ่งเพิ่นให้สามตัว
บ่ เห็นสามตัวเลยบ่
พอแล้วสามตัวสองตัว
เบิ่งอยู่นะมันสิบ่เห็นในกล่อง
ไว้ติ
ละห้าน้อยบ่ขอห้าน้อยอย่างเดียว
สรุปเห็นตัวใด
สรุปเห็นตัวนี้แล้ว เขาเจ้าเบิ่งก่อน
โอ้เห็นแล้วไปถ่ายเพิ่นก็ได้
ได้แล้ว นี่เลขสามตัวนี่เลขสองตัว ห้าน้อยเขียนไว้เลยเขียนแต่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขที่เอ้ยเขียวเพิ่นขอเลขห้าน้อยนะคะ เพิ่นเห็น53478นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเป็นวันที่28มกราคมพศ2565นะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามหาตัวเลขโชคลาภห้าน้อยนะคะ เป็นแนวทางไว้นะคะ ทิ้งท้ายไว้นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะก็ขอให้สุขุสุขคนโชคดีมีโชคลาภนะคะ ผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ